คุณรู้ไหมครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายมาเป็นสโมสรชื่อดังก้องโลกได้จากความสำเร็จของผู้จัดการทีมเพียงแค่สองคนเท่านั้น แม้ว่าฟอร์มของแมนยูในปัจจุบันนั้นจะน่าละเหี่ยใจจนแฟนบอลเอือมระอา อย่างไรก็ตามแมนยูยังคงมีฐานแฟนบอลอยู่ทั่วทั้งโลกอย่างแน่นหนาฝาคั่ง ซึ่งเกิดมาจากผลงานของผู้จัดการทีมในอดีตสองท่านครับ ซึ่งท่านแรกได้แก่เซอร์แมตต์ บัสบี้ และท่านที่สองไม่ใช่ใครที่ไหนครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันของเรานั่นเอง และสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทั้งสองคนนั้นต่างเป็นชาวสกอตแลนด์ครับ และก็มีคำว่าอเล็กซ์อยู่ในชื่อทั้งคู่ หลายคนอาจสงสัยว่ามีอเล็กซ์อยู่ในชื่อได้ยังไงนะครับ ต้องกลับไปย้อนดูที่ชื่อเต็มของทั้งสองท่านนะครับ ท่านแรกครับเซอร์แมตต์ บัสบี้นั้นมีชื่อเต็มว่าอเล็กซานเดอร์ แมทธิว บัสบี้ และท่านที่สองมีชื่อเต็มว่าอเล็กซานเดอร์ แชปแมน เฟอร์กูสัน อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือทั้งแมตต์ บัสบี้และอเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นไม่ได้มียศเซอร์มาตั้งแต่แรกครับ แต่ได้ประดับยศอัศวินนี้จากผลงานที่มีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และผลงานที่ทำให้ทั้งสองคนสามารถประดับยศอัศวินนี้ได้คืออะไร รอติดตามชมตอนต่อไปครับ